รื่องครับของสมาคมประชาชนขออภัยครับประชาคมคนตาบอดไทยนะครับส่งมอบโคกระบือจากการไถ่ชีวิตให้กับครอบครัวเกษตรกรผู้พิการทางสายตาที่จังหวัดพิษณุโลกครับ นายวาทิตปัญญาคมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานรับมอบโคกระบือจากสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยที่รับการไถ่ชีวิตจำนวน ยี่สิบสอง ตัวมอบให้กับทางจังหวัดก่อนมอบต่อให้กับผู้พิการทางสายตาที่เป็นเกษตรกรและครอบครัวจำนวน สิบเอ็ด ครอบครัวด้วยกันโดยมอบให้ครอบครัวละ สอง ตัวเพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์และส่งเสริมให้มีอาชีพเท่านั้นนะครับ
ซึ่งการไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดจากการโรงฆ่าสัตว์ ถือเป็นการทำบุญใหญ่ในการให้ชีวิตใหม่แก่สัตว์โลกค่ะ และยังได้บุญต่อที่สอง โดยการมอบโคให้คนตาบอดที่เป็นเกษตรกรให้เลี้ยง เพื่อจำหน่ายลูกเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไม่ให้นำไปโรงฆ่าสัตว์โดยเด็ดขาด สอดคล้องกับแนวพระราชดำริโครงการธนาคารโคกระบือ ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรยากจนที่ไม่มีโคกระบือเป็นของตนเอง โดยการแบ่งเบาภาระค่าเช่า หรือดำเนินการเพื่อให้เกษตรกรมีโอกาสได้เป็นเจ้าของโคกระบือ เพื่อใช้แรงงานต่อไปอีกทางหนึ่งได้ด้วย ทั้งยังเป็นการเลือกใช้พลังงานจากธรรมชาติในการทำการเกษตร แทนการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงด้วยค่ะ